สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับก็เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าครับที่มีการถ่ายทอดสดทั้งหมดสองช่องนะครับคือช่อง True for You กับช่องห้าแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับหลังจากนี้ก็จะถ่ายทอดแค่ช่อง True for You แค่ช่องเดียวแล้วนะครับช่องห้าก็จะงดแล้วนะครับช่วงหลังก็จะกลับไปถ่ายเพจทางกลุ่มพลังใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะถ่ายไม่ถ่ายอะไรไงผมก็คัดมาให้เรียบร้อยทั้งหมดสามรายนะครับมาลุยกันดีกว่านะครับว่าสามรายมีใครอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่สองของรายการครับสิงห์เดชครับชายภูเก็ตนะครับเจอกับนายเจ้าศิวนาถนะครับผู้ใหญ่พรชัยท่าสารานะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เท่ากันนะครับไอ้เจ้าสิงห์เดชนะมาลดไปจุดสี่ส่วนนั่นศิวนาถนะครับมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ นะครับเลทเปิดตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ทางด้านในเจ้าสิงห์เดชต่อ สามสอง นะครับ สิงห์เดชนะครับรูปร่างก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญโอเคแหละช่วงหลังอาจจะฟอร์มบู่ไปนิดนึงนะครับชนะแค่ไฟเดียวแล้วก็แพ้มาสองไฟส่วนนั้นเจ้าศิวนาถนะครับชนะมาสองนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาสะดุดแพ้แพ้ไฟล่าสุดแหละนะครับแต่วันนี้ผมขอซื้อความใหญ่แล้วกันจัดไปที่ในเจ้าสิงห์เดชนะครับน่าจะดีกว่าไปกันที่คู่รองรายการครับคู่ต่อไปครับเป็นต่างศึกต่างสายครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับเจอกับเพชรเอกเกตจำรูนหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันเหนือธรณีเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดลดจุดแปดส่วนนั่นเพชรเอกครับมาหนึ่งร้อยสิบสามก็ลดไปปอนด์หนึ่งนะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยเหนือธรณีพุ่งไป ห้าสาม แล้วนะครับเรทอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเหนือธรณีนะครับก็มวยเก่งจากทางฝั่งของจิตเมืองนนท์เขาแหละนะครับมีชนะสกลพัฒน์นะครับแพ้ทางด้านเพชรมาลัยนะครับแล้วก็ชนะทางด้านเจ้าชาติพิชิตล่าสุดวันนี้ออกจากรังนะนะครับส่วนนั้นเพชรเอกครับก็มีแพ้น้องแชมป์นะครับชนะพลอยลุงเพชรแล้วก็ชนะไอ้เจ้าสิงห์เพชรส่วนตัวผมผมมองว่าโอเคแหละความเก่าอยู่ที่เพชรเอกอยู่แล้วนะครับแต่ความสดความแรงความห้าวแล้วก็ความใหญ่อยู่ที่หน้าเจ้าเหนือธรณีนะครับจัดไปที่เหนือธรณีแล้วกันแม้ว่าจะข้ามศึกมา แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับต่างศึกต่างสายเช่นเดียวกันครับแมกนัมสอสมหมายครับเจอกับน้องบิวจิตเบิงนนท์หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่ากันแมกนัมเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ขาดจุดสี่ส่วนน้องบิวเนี่ยนะครับมาชั่งได้ตามพิกัดเลยนะครับเลทเปิดอยู่ที่น้องบิวผู้มาเยือนนะครับตั้งต่อก่อน ห้าสี่ นะครับแมกนัมช่วงหลังฟอร์มไม่เอาอ่าวอะไรเลยนะครับแล้ววันนี้เล็กด้วยนะครับส่วนน้องบิวเนี่ยมีชนะสลับกับแพ้นะครับล่าสุดเนี่ยชนะลุงชนะลุงนิมิตมานะครับส่วนตัวผมผมจัดไปที่น้องบิวแล้วกันวันนี้ที่จะให้กันเนี่ยนะครับก็จะมีสิงห์เพชรขอไปสิงห์เดชนะครับทางด้านเหนือธรณีแล้วก็ทางด้านเจ้าน้องบิวนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ